สวัสดีครับ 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 พบกับ Extra Time นะครับ ผมบางมีนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลเช่นเคยนะครับ เพราะเวลาของผมคือฟุตบอล ฝากด้วยนะครับ นับถอยหลังกิจกรรมฟุตบอลโลก ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท หน้าช่องได้เลยนะครับ พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ฟุตบอลลีกหลักๆ ก็อยู่กันครบเหมือนเดิมนะครับ โดย หกโมงครึ่งของวันนี้จิ้งจอกสยาม เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มที่มีให้มากกว่ากลุ่ม ก็ปัดซ้ายหน้าช่องได้เลยนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดสนาม King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การทำทีมของแบรนดอนโรเจอร์ผลงานดีขึ้นตามลำดับเกมที่แล้วของพวกเขานั้น ก็เป็นการเอาชนะวูฟมาได้ ซึ่งก็ทำให้ผลงานตลอด สาม เกมหลังสุดของพวกเขาทุกรายการยังคงไม่แพ้ใครเลยนะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การทำทีมของเป๊ปกัวเดียโอลาผลงานของทีม drop ลงไปในช่วงหลังนะครับ แม้ว่าจะมีดีกรีเป็นทีมเต็งในฤดูกาลนี้ ซึ่งผลงานใน ยู ซี แอล เกมที่แล้วก็ทำได้แค่บุกไปเสมอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผลงานตลอด สี่ เกมหลังสุดของพวกเขาทุกรายการ ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น ดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสบุกมาคว้าชัยได้สูงมากกว่าอยู่แล้ว แม้ว่าผลงานจะ drop ลงไป แต่เกมนี้ของซิตี้น่าจะเป็นการเบียดเข้าป้ายซะมากกว่า วันนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมเลือกเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งดูจากฟอร์มของทั้งสองทีมแล้ว วันนี้ผมขออยู่เจ้าบ้านจิ้งจอกสยามครับสำหรับใครที่ผ่านมานะครับ รบกวนฝากกดหัวใจกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดในคลิปถัดไป และเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ